สวัสดีค่ะ หมอเก่ง Channel วันนี้ยายเกดจะพามาดูว่าเราจะไปดูทุเรียนว่าทุเรียนที่บ้านชัยมงคลเราจะสุกหรือยังตามมาเลยค่ะ นี่ไงค่ะ ทุเรียนทุเรียน เนี่ยสุกพอดีเลย เนี่ยจะเอาลูกไหน เอาทั้งสี่ลูกดีไหมเนี่ย ดูสิคะ ต้นนี้มีหลายลูกนะคะ แต่ที่เป็นกิ่งตัวนี้น่ะสี่ลูก แล้วก็ลูกที่ห้าก็อยู่ทางนู้นค่ะ อยู่ทางนู้น เห็นไหมคะ เอากล้องไปทางนู้นหน่อยสินี่ไง ลูกที่ห้าอ้าวไม่ใช่เนี่ย มีลูกที่หกด้วยค่ะ <laughs> ลูกที่หกก็มีนะคะ ดูสิคะ ดูดูดูค่ะ เนี่ย เออนี่ไง นี่ไงคะทุเรียนทุเรียนที่สุกน่ารับประทานขนาดนี้ อยู่ที่สวนพ่ออรุณพนาลีนะคะ อยู่บ้านชัยมงคลเรานี่แหละค่ะ และต่อไปแล้วจะให้คุณลุงอรุณพนาลี มาปรากฏตัวนะคะ เออเอาว่าไงพ่ออรุณปลูกเองก็ต้องตัดเองนะคะ จะตัดลูกไหนให้รายการหมอเก่ง Channel ได้ชิมกันคะ
หน่วยนี่ล่ะ
โอ้ เอาหน่วยนี้ เออ เอามาลุ้นกันค่ะ มาลุ้นกันค่ะ
ดีๆเด้อ
เอาเลยค่ะ โอ้โห ตายแล้ว โอ้อันนี้เอาอันนี้ออก เออ เอา นี่ค่ะ เห็นไหมคะ ลูกใหญ่ ๆ โตๆ ฝีมือของคุณพ่ออรุณ
ทุเรียนก้านยาวก้านยาว
ทุเรียนก้านยาวเหรอคะอ้าวคุณลุงปลูกกี่ปีแล้วคะ
8 ปีแล้วครับ
8 ปีแล้วเนาะเออ
ครับ
เห็นไหมคะ นี่ไง
ลูกสวยเลย
ลูกสวย ผิวสวยแล้ว ต่อไปมาดู เราลุงจะผ่าให้เรากิน ต่อไปมาดูนะกันนะคะ นี่ไงคะผ่าออกมาแล้วพูนี้อร่อยมากเลยคุณลุงคะนี่จะพันธุ์อะไรคะ
อันก้านยาวครับ
ก้านยาวโอ้ปลูกมา8 ปี
ครับ
ก้านยาว แต่ความอร่อยมากอ่ะอ๋ออืมหอม หอมอร่อยกว่าหมอนทองอีกนะคะเอาคุณลุงบอกเบอร์โทรค่ะ จะให้เขาติดต่อเบอร์โทรอะไร บอกเลย ไม่ต้องอายสาว
089 948 3182 เบอร์พ่อใหญ่อรุณครับ
พนาลี
ครับ
นี่แหละค่ะ ทุเรียนก้านยาว อร่อยมากค่ะ ก็อย่าลืมมาดูศึกษาดูงานที่บ้านชัยมงคลเราได้นะคะ ที่บ้านของคุณพ่ออรุณพนาลี เราก็มีทุเรียนก้านยาว อร่อย หอมหวาน ไม่ต่างกันเลยกับหมอนทอง หรือว่าคุณลุงปลูกหมอนทองหรือเปล่า หรือจำพันธุ์ไม่ได้ก็ไม่รู้ แต่มันอร่อยมากเลยค่ะ แต่มันอร่อยมาก ก็ฝากกดไลค์กดแชร์หมอเก่ง Channel ของเรานะคะ หมอเก่ง Channel ของเราจะแนะนำแต่สิ่งที่ดีๆ ให้ทุกท่าน และอย่าลืมมาเที่ยวชมสวนคุณพ่ออรุณพนาลีนะคะ หมอเก่ง Channel วันนี้กล่าวคำว่าสวัสดีค่ะ อร่อยมากค่ะ
หวานจริงๆ
หวานจริงๆ ค่ะ
หอมหวาน
หอมหวานมากเลย
อร่อย อร่อย อร่อย